สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วงในเม้าท์ สาเหตุดราม่าครอบครัว พิม พิมประภา หลังแม่โพสต์เดือดแหกลูก วงในเม้าท์สาเหตุดราม่าครอบครัว พิม พิมประภา หลังแม่โพสต์เจ็บ โดนดูถูกจากคนที่เบ่งออกมา พร้อมแหกลูกสาว อ้างปลดหนี้บ้านท้าโชว์สเตทเมนต์ กลายเป็นที่ถูกจับตามองหลังจากที่คุณแม่ นางเอกดังรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลเดือด ถึงลูกสาวรัวๆ ขอให้โชว์สเตทเมนต์ที่อ้างว่าปลดหนี้ให้ และฉันขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง ทุกการกระทำ กรรมใครกรรมมันชดใช้ให้หมดชาตินี้พอ ชาติหน้ามีจริง ขอให้เราไม่เจอกัน มองไม่เห็นกันอีกเลย ก่อนที่จะพบว่าเป็นโพสต์ของคุณแม่ของพิม พิมประภา โดยก่อนหน้านี้นางเอกดังเคยให้สัมภาษณ์ ช่วยที่บ้านปลดหนี้จนไม่มีเงินเหลือ ไม่มีเงินค่าเทอม จนได้เชียร์ที่คำพรมาช่วยเหลือ ล่าสุดวันที่ 19 มิถุนายน 2566 เพจ Facebook ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาเมาส์เรื่องข่าวนี้ โดยเล่าข้อมูลจากวงในที่สืบไปสืบมาว่า ตอนนี้ครอบครัวของพิมมีปัญหา แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าพ่อกับแม่เขาหย่ากันแล้วหรือยังตั้งแต่เดือนพฤศจิกปีที่แล้ว แล้วมีการโพสต์รูปข้อความที่ไม่มีแม่เป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นไม่มีแล้ว มีคนสังเกตว่าช่วงที่ครอบครัวพิมไปเที่ยวญี่ปุ่น และจะมีพ่อแต่ก็ไม่มีแม่ไปด้วย มีคนเล่าว่าชีวิตแม่ลำบากมาตั้งแต่ช่วงโควิด แม่เป็นแม่ค้าที่พยายามขายของทุกอย่าง แม้แต่เป็นขนมไปขายตามตลาดนัด ซึ่งในเปรียบเทียบชีวิตกับพิมกับแม่ ว่าเป็นดาราแล้วมาขายของตามตลาดนัดใช้ชีวิตลำบาก ในขณะที่ลูกนั้นนั่งกินโอมากาเสะ มีแฟนลูกเป็นไฮโซแต่แม่ยังเป็นแม่ค้าอยู่นะ และตั้งแต่พิมออกมาเปิดเผยว่าชีวิตตัวเองลำบาก ช่วยครอบครัวปลดหนี้ กลุ่มแฟนคลับตาม Facebook ของแม่บอกว่าจริงๆแล้วแม่เริ่มออกมาโพสต์อะไรแปลกๆ ตั้งแต่พิมออกมาพูดเรื่องหนี้สินแล้ว แต่ก็เริ่มหนักเมื่อช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ยังไงทางผู้ฟังก็ต้องติดตามว่าพิม พิมประภาจะออกมาแถลงการเรื่องนี้อย่างไร ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ